สวัสดีครับเนาะวันนี้จะมาแนะนำสร้อยพระเชือกเทียนนะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นงานเชือกเทียนทั้งเส้นนะครับผมเนาะเส้นนี้ก็มีพร้อมส่งเลย ตัว นี่จะถักตัวสร้อยนะครับ จะถักอยู่ที่ใช้เชือกเทียน4เส้นนะครับผมเนาะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ26นิ้วนะครับ สามารถสวมหัวได้เลยนะครับผมส่วนตรงห่วงนะครับ ตรงห่วงนี้ผมจะถัก ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะครับไนล่อนเนาะไนล่อนดำชุบแข็งนะครับผมแล้วก็ ครับผมแล้วก็ส่วนตรงห่วงนี้ผมจะเคลือบด้วย กาวร้อนอีกทีนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผมเนาะแข็งแรงแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ขนาดของตัวสร้อยประมาณเท่าไหร่นะครับ เส้นนี้เนาะ ก็ประมาณ3มิลนะครับผม โดยประมาณนะ ครับผมตอนแรกๆใช้ไปอาจจะแข็งนิดหน่อยนะครับ ใช้ไปสักพักเชือกเทียนมันจะคลายตัวนะทำให้นุ่มลงนะครับผมถ้าอยากทำเขาเรียกว่าถ้าอยากให้นุ่มไวคลายตัวไวก็เราสามารถใช้น้ำ สบู่นะครับเนาะซักเนาะเหมือนเราซักผ้านะครับ แต่ซักเบาๆเนาะซักเบาๆแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ใช้ไดเนาะไดร้อนเป่า หรือว่าเช็ดผ้าให้แห้งนะครับ ก็จะนุ่มลงนะครับ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่า คล้ายๆว่าทำความสะอาดเนาะเวลาเราใช้ไปนานๆมันเลอะมันอะไรอย่างเงี้ยสามารถซักได้ครับ ไม่อมน้ำแน่นอนครับ เชือกเทียนเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับผมส่วนสร้อยเส้นนี้ก็ตัวสร้อยถัก4เหมือนกันนะครับ ถัก4เนาะความยาวประมาณ26นิ้วนะครับ ส่วนตรงห่วงพระนี่จะใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับก้ามปูเนาะก้ามปูสปริงนะครับผม แล้วครับผมสามารถเปลี่ยนพระได้ง่ายนะครับผมนะ เวลาเรามีพระหลายองค์นะครับผมหรือว่ามีวัตถุมงคลเยอะๆเนาะสามารถวันนี้อยากใส่พระองค์ไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คีม คีบนะครับ ส่วนแบบนี้เราก็ต้องใช้คีมเนาะในการคีบห่วงพระนะครับ ในการเปลี่ยนนะ ถ้าท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทางเพจเชือกถักของฉันอังคุมาลินนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะขอบคุณมากเลยนะครับ หรือสามารถสั่งถักแบบอื่นได้นะครับ มีอีกหลายรูปแบบลูกค้าสามารถออกแบบมาเองได้เลยนะครับ เป็นเชือกเทียนก็มีนะครับ เป็นสร้อยยางก็มีนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับ